สบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างประเทศ ทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้บ๊อบก็ได้เดินทางออกจากบ้านบ่าวเอไปสวนมันสำปะหลังนั่นเองพี่น้องไปขุดมันเนาะพี่น้องอยู่ซื่อๆมันก็บ่เป็นเด้ก็ต้องแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องคนเราอยู่ไสก็ต้องเฮ็ดเวียกหั้นล่ะเนาะมีเฮ็ดก็ต้องมีกินถ้าบ่มีเฮ็ดก็บ่มีกินนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยบ่ว่าแต่อยู่บ้านเราอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะการงานก็ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ไสเราก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นล่ะครับทุกคน ทุกคนครับ อันนี้แค่เส้นทางไปนาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เส้นทางใหญ่ที่จะไปในเมืองหรือว่าจะไปเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดมันไม่ใช่นะครับ เส้นทางไปนาไปสวนแบบว่าลาดยางอย่างดีเลยนะครับทุกคนสุดยอดอะเท่าที่สังเกตดูในอุดรนะครับทุกคนจะทำการเกษตรซะส่วนมากนะครับ อย่างเช่นปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกอ้อย นอกจากนั้นก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นนะครับ เป็นสินค้าหลักในอุดรที่จะส่งออกไปในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ภาครัฐก็ส่งเสริมด้วยนะครับ ตัวอย่างว่าทำนาถ้าเราปลูกข้าวเยอะๆ รัฐก็จะแบบส่งเสริมให้ต้นทุนเราด้วยนะครับทำเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้มีรายรับรายได้ แล้วก็สร้างรายรับรายได้ให้แก่ประชาชนแล้วก็คนในชุมชนด้วยนะครับ แม่บ่าวเอเป็นคนขับซาเล้งนะครับ เพราะว่าบ๊อบขับไม่เป็นครับทุกคน มีครั้งหนึ่งบ่าวเอให้บ๊อบลองหัดขับ บ๊อบขับแล้วก็พาบ่าวเอไปลงข้างทางสองครั้งครับ หลังจากนั้นแล้วก็ไม่กล้าขับอีกเลยนะครับทุกคน กลัว <laughs> ถึงสวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาสวยด้วยนะครับ
ไปทุกคนฮอดสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปขุดมัน ครับ ครับ ขุดมันเก็บมันเด้อทุกคนมาซอยน้ำเนครับ
ไผอยู่อุดรมาซอยนำเด้อครับมื้อนี้ขุดมันสำปะหลังซอยบ่าวเอนะครับ ว่างๆมาซอยนำเด้อสิต้มไก่ให้กินอยู่ดอกครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าตอนเช้าฝนตกแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้ว แต่ก็ทนได้ครับ ขนาดอยู่บ้าน ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนย่างเป็นแปดโลเก้าโลก็ยังไปได้ครับ ที่นี่สบายก็แค่ขี่รถไปจอดแล้วก็เฮ็ดเวียก ตอนแลงก็ขี่รถกลับ แต่ว่าอยู่บ้านโอ้โหย่างตั้งแต่เช้าแล้วก็ตอนแลงก็ย่างกลับอีกพี่น้องหลายโลพู้นเดะกว่าสิฮอดบ้านก็ได้ ถ้ามีแบบสมมุติว่าเป็นข้าวไร่ซี้ก็ต้องแบกเมือหั้นนะ ถ้ามีรถใช้รถก็โอเคอยู่ ถ้าบ่มีรถเดะ ต้องใช้แรงคนนั่นแหละเป็นหลักครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยได้แบบสะดวกสบาย มันส่วนหลายมันจะเป็นพื้นที่ราบเพียงเนาะครับ แล้วก็เอารถไปสะดวกสบาย ทางรถก็ดีคือกันครับ ในการแบบขนส่งผลปลูกที่จะเอากลับบ้านนะ มันแบบมันง่ายดายอะ สะดวกสบายนั่นเอง ที่ทุกคนเห็นดึงมันสำปะหลังออกแบบง่ายดายก็ญ้อนว่าแบบเอารถคูโบต้าไปไถตามร่องมันเนาะทุกคน ไถตามร่องมันแล้วก็เวลาเราดึงมันจะง่ายดี ถ้าบ่แม่นนี่แบบเราดึงเราลกมันจะยากหั้นนะ ขนาดแบบไปไถมันแล้วฝนตกใส่นะแบบดึงขึ้นยังยากเดะ มันแน่นมันติดตมอะนะ มันหนักขนาดเลย แต่ตอนนี้มันดีแบบว่าฝนบ่ตกแล้วเราดึงมัน มันก็บ่ได้ติดหยังเดะ แต่ถ้าฝนตกใส่โอ้โหอันตราย ดึงเจ็บฮอดเอิกพู้นแหล้ว เพราะว่ามันหนักขี้ตมมันเดะ ขี้ตมหรือว่าโคลนนั่นล่ะครับทุกคน มีพี่น้องหลายคนถามมาว่าเป็นหยังแบบบ่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดสวนปลูกยางพาราปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อเป็นสินค้าส่งออกแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว แล้วก็เฮ็ดนาปลูกข้าวประมาณนี้นะครับ แต่ว่าครอบครัวของบ๊อบเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าต่างแขวงย้ายมาอยู่เมืองหุ่นแขวงอุดมชัยครับ แบบบ่มีเงินก้อนที่จะแบบสามารถซื้อดินไร่ดินนาดินสวนทำการผลิตได้นะครับ ก็ต้องแบบข้าวของทุกอย่างก็ซื้อบ่ต่างหยังกับคนในเมือง มีแค่เรือนบ่เช่าแต่ข้าวของซื้อทุกอย่างครับ บ่มีดินจะทำการผลิตนู่นนี่นั่นบ่มีสักอย่างเลยครับ ถ้ามีเงินก้อนก็อยากได้ดินไร่ดินนาดินสวนนะครับ เพื่อทำการผลิตการเกษตรนั่นเองพี่น้อง ถ้าบ่มีดินมันก็ยากกันแล้วเนาะ อันใดก็ซื้อก็แบบเงินก็น้อย มันก็ยิ่งแบบบ่พอในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอีกนะครับทุกคน แต่มันก็จำเป็นเนาะพี่น้อง ข้าวของเครื่องใช้ก็ต้องซื้อ มือถือก็ต้องเติมเงิน น้ำมันก็ต้องใส่ โอ้ย อันใดก็เงินเงินทั้งนั้น แต่ว่ารายได้มันบ่ได้หลายปานนั้นเนาะครับทุกคน แต่ก็ขนาดว่าอดออมนะครับแบบเดือนชนเดือนก็ยังบ่พอเลยครับ ถ้ามีธุรกิจอย่างอื่นเสริมเข้าก็แบบมันยังแบ่งเบาการใช้จ่ายให้น้อยลง แล้วก็มีเงินใส่ถุงประหยัดอีกเนาะครับ ยังไงเราก็จะสู้ต่อไปนะครับ ตราบใดที่ลมหายใจยังมีอยู่ แล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นนะครับ ขนาดนิ้วมือเราก็ยังไม่เท่ากันเลยนะครับ การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นมันจะทำให้เราแบบไม่มีกำลังใจในการสู้ต่อ แล้วก็จะย่อท้อในชีวิต แล้วก็สุดท้ายก็มีแนวคิดที่แบบ ผิดพลาดก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่ารอโชคชะตาวาสนานะครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะครับทุกคน อยู่ที่ตัวเราเองว่าจะเลือกทางไหนนะครับ ถ้าเลือกทางผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ
สู้ๆ <laughs> เมื่อยบ่ บ่เมื่อย <laughs> เดี๋ยวจะให้กิน เอ็ม ร้อยหกสิบ มาซอยเด้อทุกคน ซอยลกมันน้ำแน่ พักผ่อนทุกคน ตอนนี้พักผ่อนนะครับ เพราะว่า เที่ยงแล้วสิบสองโมงกว่าแล้ว มันใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเนี่ย ดู หัวมันใหญ่ขนาด ใหญ่ปลำปลาเรือครับ ว้าว เดี๋ยวขี่ซาเล้งกลับ บ้านครับทุกคน รถติดตมโอ้ยเอาออกบ่ได้ ตายคักๆมาเด้อใส่ดันรถน้ำนี่ รถคาขี้ตม ขาตมเลิก เลย มันหลายแล้วก็ฝนตกมันเปียก อ่ารถติดตมครับทุกคน รถติดโคลนเอาออกไม่ได้ครับ บ่าวเอต้องไปเอารถคูโบต้ามา ดันอีกทีนะครับแล้วก็ เกตดินออกนะครับเกตเกตโคลนออกแล้วก็ เดี๋ยว จะเอามันออกครับ มันหนักฝนตกแล้วก็แบบ เป็นอย่างนี้ที่เห็นครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นพี่ชายบ่าวเอครับ ก็ชื่อเอแล้วก็เอเหมือนกันครับ ต่างแต่มีไมโทรแล้วก็ไม่มีไมโทรเท่านั้นครับ พี่ชายบ่าวเอก็ทำงานที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ มา พักที่บ้านช่วงยายเสียครับ แต่แบบก็แบบไม่ได้มาค้าง ขาจองตั๋วเครื่องบินอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ มาที่หลังมาไม่ทันนะครับทุกคน ไม่ใช่ไม่อยากมานะครับ ดันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ทีมงานขุดมันครับ ลกมันสามคนสี่กับบับ อันนี้แม่ครับ อันนี้แม่ตาล อันนั้นลุง มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ รถก็ติดชีวิตก็เปลี่ยน เอ้ามันติดหลุมลึกขนาด มันไปบ่ได้
ไปให้มันเกินนะปูให้มันเกิน ไปเนี่ยเนี่ยไปเลย
มันจะได้หรือเปล่า ไม่ได้ มันลึกเกิน ไม่ได้ครับ
บ่ได้บ่ได้เอ๊ะ
มันไม่ได้ มันลึก มันไม่ได้ครับ
ลากข้างหน้าป่ะ ลากหน้าแล้วถอย
เอ๊ะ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 ทำแล้วทำแล้ว
ถอย
ทำแล้ว
มันข้ามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะถอยเดี๋ยว
เดินหน้า
มันไม่ได้
มามามา
แล้วมันสิล่นพุ่น
มาลากมาลากมาลากมาได้
มันบ่ได้
ต้องเอาโจกก้อนเอาโจกก้อนนี้
จกโคลนออกก่อน
เอาโจกก้อนตัวนี้
มันไม่ได้
ต่ำนะ แต่มันมีผ่านหนาเอานาตัวนาดันดันด้วยอะไรเยอะ ถ้าไม่ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวที่ดันถอยแล้วนะดันถอย มันมีตัวความอยู่แล้วเนี่ย
โอ้จะทำไงดีอ่ะ มันไม่ออกอ่ะมันยิ่งลึกยิ่งบืนมันก็ยิ่งลึก
ดันกันทนมันหนัก เฮ้ยนี่มันแม่มันไหนล่ะเอาดันไหม
เอ้า
มาดิออกมาดิ ออกมามาดิ ออกมามาดิ
มันจะได้ปะเนี่ย ไม่ได้ มันไม่ได้ ได้แล้วครับมันไม่ได้อะ Stop อืมมันลิงลึก มันบ่ได้ ได้แล้วได้แล้วโอ้ สุดยอด โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สุดยอดได้ละ
มันคัน คันจิแตกคันจิแตก แป๊บนึงแป๊บนึง เบี่ยงก่อนเบี่ยงก่อน
จะได้หรือเปล่า ยกซองแล้ว Stop stop หยุด มันหลุด มันบ่ได้ ว้าว ออกได้แล้ว ดีใจดำ ในที่สุดก็บ่เกินความพยายาม
มันขาดขานมันขาดขาน ได้แล้วนะได้แล้วนะ
ดี ต้มความเลิก
เอ๊ะ มันมีท่าไปยี่สิบมันหัน
กว่าจะออกได้โอ้โหใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมง
หลังจากที่พอเราขุดมันสำปะหลังเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับบ๊อบก็ทดลองขับ รถคูโบต้ากลับบ้านเองนะครับโอ้โหสุดยอดเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากสำหรับ คนที่ไม่เคยขับแล้วก็ ขับไม่เป็นนั่นเองพี่น้อง เพราะว่า อะไรที่เราทำไม่ได้เราทำได้ก็แบบสุดยอดมากนะครับ ไม่ได้เกินความพยายามของคนเราหรอกนะครับ ถ้าเราพยายามสิ่งไหนก็ย่อมมีผลสำเร็จนะครับทุกคน พาพี่น้องทุกท่านชมภาพบรรยากาศยามเย็นที่ บ้านดอนพิลาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับพี่น้อง ให้ทุกคนได้ชมภาพบรรยากาศแบบบ้านนาป่าเขานั่นเองพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีผลสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ด้านการเงินด้วยนะครับ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้บ๊อบด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบใจหลายๆสบายดี